เออจะมีคนแบบชอบหาว่าเอ้ยทำไมขายแบบโบท็อกราคาถูกจังแล้วแบบ แล้วมันจะมีมาตรฐานหรอแล้วมันจะยังไงก็เนี้ยแหละหมอกำลังทำให้ดูว่าทุกเคสหมอกำลังทำแบบนี้อยู่เนาะทุกครั้งก่อนที่จะฉีดโบท็อกหรือว่าจะจะฉีดอะไรใดๆเข้าหน้าตัวเองเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะฉีดอะไรเข้าไปแล้วก็ต้องตรวจสอบได้ทุกอย่างทุกอย่างยาบนโลกใบนี้ตรวจสอบได้นะเริ่มจากที่วันนี้นะคะเราจะฉีดนาโบกันเนาะนาโบขนาดบรรจุเนี่ยสองร้อย unit คุณก้อยจะใช้แค่หนึ่งร้อย unit คุณก้อยได้เป็นคนแรกที่เปิดขวดเพราะฉะนั้นคุณก้อยจะเห็นว่าหมออ่ะ ผสมยายังไงแล้วก็ดึงยาออกมายังไงเดี๋ยวหมอจะสาธิตให้ดูอีกทีนะคะแล้วก็วิธีการตรวจสอบเลยก็คือ ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะมีโฮโลแกรมทั้งหมดสองจุด ด้านข้างตรงนี้จะเป็นโฮโลแกรมที่สามารถสแกนได้
ไอ้การที่สแกนได้เนี่ยมันมันดียังไงมันบอกอะไรบ้าง
ดีสิ มันตรวจสอบได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนเนาะจากบริษัทแล้วก็ของแท้เออ ใครแบบว่าเอ้าสแกนแล้วแล้วแล้วกล่องแล้วกล่องปลอมสแกนได้ไหมไม่รู้เพราะใช้แต่ของแท้ พอสแกน คิว อาร์ code ออกมานะคะหน้ามือถือเนี่ยจะขึ้น information พวกนี้เลยเนาะการตรวจสอบก็คือว่าทุกอย่างจะต้องตรงกันทั้งหมดค่ะตรงกันทั้งหมดสามจุดเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์โฮโลแกรมอีกหนึ่งจุด ด้านล่างตัวยาจะมาเป็นผงนะคะเดี๋ยวหมอจะละลายให้ดูนะคะต่อไปหมอผสมยาให้ดูนะคะเดี๋ยวหมอจะ ดูดน้ำเกลือขึ้นมาเนาะคือไม่สามารถฉีดผงได้แน่นอนแหละเราต้องใส่น้ำเกลือเนาะน้ำเกลือ เข็มดูดยานะคะ นี่เข็มนี่เข็มดูดน้ำเกลือนะเข็มดูดยานะหมอไม่เอาเข็มนี้จิ้มนะเดี๋ยวหมอเปลี่ยนให้ดูนะแบบไม่ใช่แน่นอนเข็มนี้ใหญ่ใหญ่เกินใหญ่เกิน รอเขาละลายสักแป๊บหนึ่งระหว่างรอละลายเดี๋ยวหมอขอ marker ก่อนนะคะ วันนี้ฉีดหนึ่งร้อย unit วางแผนไว้ว่าจะฉีดทั้ง lower face ทั้ง upper face เนาะ upper face เนี่ยพวกริ้วรอยหน้าผากขมวดคิ้วตีนกาหมอเก็บให้หมดเลยเกลี้ยงแล้วก็ด้านล่าง กล้ามเนื้อกรามเก็บก่อนเนาะพอเวลาที่กล้ามเนื้อกรามที่มันมันบานๆแล้วมันจะทำให้หน้าเราแบบดูดูบานดูฉุเนาะโอเคค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าครบร้อยไหมเนาะ
หมอดีไฟไว้ว่า syringe ตรงนี้หมอจะฉีดกรามนะคะกรามหนึ่งฉีดของหมอเนี่ยคือสี่ unit นะคะ
โอเคเริ่มเลย
วันวันนี้มาฉีดนาโบหนึ่งร้อยยูค่ะ คุณหมอมือเบามากแทบจะไม่รู้สึกเลย จริงๆมีปัญหาเยอะมากค่ะ หน้าผากแบบริ้วรอยหางตา แล้วก็กรามค่อนข้างแน่นเลย ไม่ได้ไม่ได้ฉีดมาแบบหกเดือน ใช่ค่ะ ก็เลยวันนี้คุณหมอจัดเต็มเลย ทั้ง upper face แล้วก็กรามค่ะ อยากแนะนำมาดรโสมคลินิกนะคะ พอดีคุณหมอเปิดยาดอยาต่อหน้า แล้วก็ให้เช็คได้ค่ะว่าเออของแท้แน่นอนค่ะ แล้วก็ มี air cooling เป่า ใช่ มีตัวสั่นเครื่องสั่นช่วยด้วย เจ็บน้อยค่ะ เรียนเชิญค่ะ